One, two, three, four.
สวัสดีจ้าทุกคน คืนนี้จะมาเล่า เรื่องจริงที่เคยเจอมา เกี่ยวกับ กระสือ ที่เจอมามันไม่ได้มีหัวกับไส้นะ แต่ว่าเราเจอเป็นแสงประหลาด ที่เราเองก็ยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เกิดมา แต่เราก็ไม่ฟันธงนะว่าเป็นกระสือหรือเปล่า เพราะว่า เราเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันมีจริงหรอกระสืออ่ะ เพราะตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยเห็นเลยที่ว่ามีหัวกับไส้ ลอยแล้วก็มีแสง แต่ว่าเห็นเป็นแสงประหลาดเนี่ยเคยเห็นจริง เดี๋ยว เรามาฟังกันดีกว่าว่า เจ้าแสงประหลาดเนี่ยมันจะใช่กระสือไหม คือ เมื่อ4 ปีที่แล้ว เรา มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าจิ๊กซอว์ ตอนนั้นนางป่วยด้วยสาเหตุที่ว่ามดลูกอักเสบ แล้วเราก็ยังไม่ได้พานางไปผ่าตัดมดลูกออก ตอนนั้นนางป่วย ได้พักหนึ่งแล้ว แต่ว่าอาการมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วนางก็มีอาการแบบว่ารู้สึกจะปวดฉี่ปวดอึบ่อย มันอาจจะเป็นอาการของการปวดในท้องนางอะแต่ว่า จะมีอาการแบบนี้ไง นางก็จะมีอาการแบบว่าต้องไปฉี่ไปอึบ่อยๆ แล้วเราก็ต้องคอยเปิดประตู เพราะนางจะนอนบนบ้านกับเรา นอนในบ้านเลย เราก็ต้องคอยเปิดประตูพานางออกไป ทำธุระ ที่ นางจะชอบวิ่งเข้าไปที่สวนหน้าบ้าน สวนฝั่งตรงกันข้ามกัน เราก็ต้องพานางไป แล้วก็ยืนรอนางอยู่ตรงถนน ตรงประตู ทางเข้าบ้านของเราเอง แล้วนางก็จะวิ่งเข้าไปในสวน หน้าบ้าน เพื่อทำธุระของนาง ตามอาการของนางอะเนาะ แล้วมีอยู่คืนหนึ่ง นางก็มีอาการแบบเนี้ย ต้อง คืนนั้นน่ะ คืนก่อนที่จะไปผ่าตัดเลยอะ นางก็เข้า มาสะกิดสะกิดแล้วก็ เราก็รู้ว่านางต้องมีอาการ แบบนั้นเราก็เปิดประตูแล้วก็พานางลงไป ทำธุระโดยนางก็วิ่งเข้าไปในสวนฝั่งตรงกันข้ามตอนนั้นก็ ยังไม่มีต้นไม้ ยังเจ้าของสวนเขาก็ยังไม่มาบุกเบิกยังไม่มาปลูกต้นไม้เยอะเหมือนตอนนี้ นั่นแหละ เราก็ยืนรอนางอยู่ ปากทางประตูเข้าบ้านของเราเอง นางก็วิ่งเข้าไป บุกป่าเข้าไป ตรงริมสวน ซีกข้างบนน่ะเขาจะทำเป็นสวนไงมันจะเป็นที่สวนคือจะสูง จะเรียบเสมอ ที่เราเลย แล้วซีกข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนา ที่เขาจะมีสองระดับสองประเภทก็คือที่สวนครึ่งหนึ่งที่นาครึ่งหนึ่ง ด้านล่าง ถัดไปลงไปอีกก็จะเป็นทุ่งนา แล้ว ตรงติดกับทุ่งนาเป็นริมสวนติดกับทุ่งนาเขาจะปลูกเป็นหญ้าปล้องหญ้าปล้องต้นสูงๆอ่ะที่เขาเกี่ยวไปให้วัวกินน่ะ นั่นแหละ มันจะอยู่ตรงซีกที่ติดกับทุ่งนาเลย แล้วเจ้าจิ๊กซอว์เนี่ยเขาก็จะวิ่งไปตรงนั้นเพื่อไปทำธุระเพราะว่ามันมิดชิดไงเพราะถ้า ที่โล่งๆอย่างเงี้ยที่แบบ หญ้าเตี้ยๆอย่างเงี้ยนางก็จะไม่ทำธุระของนางเพราะว่านางจะขี้อายมากนางก็จะเข้าไปตรงที่รกๆที่มิดชิดน่ะ ต้นหญ้ามันก็สูงไงแล้วก็มันก็จะมี หนาหน่อยป่าหนาหน่อยเขาก็จะวิ่งไปตรงนั้น แล้วทีนี้ เราก็จะ ยืนรอนางใช่ไหมอะตรงหน้าประตูปากทางเข้าบ้านเราซึ่งก็อยู่ห่างกันก็ประมาณ ไม่ถึง100 เมตร ไม่ถึง100 กว่าเมตรประมาณเนี้ย แล้ว เราก็บังเอิญมองไปที่ ปลายต้นหญ้าปล้องอ่ะ แล้วก็บังเอิญไปเจอแสงประหลาดเป็นสีส้ม สี ประกายจ้าเลยนะ แบบแสงชัดมากเลยจ้าออกมาเลย ก็ประมาณสักลูกฟุตบอลน่ะ แล้วก็เป็นประกายออกมาเลยชัดมากแต่ว่ามันอยู่ในระยะไกลๆไงประมาณ200กว่าเมตรจากที่เรายืนอยู่ไปถึงตรง มันจะอยู่ระหว่างซีกตรงทุ่งนา นะแต่ว่ามันจะลอยสูงเหนือต้นหญ้าที่เราสามารถมองเห็นได้ แล้วมันก็จะลอยเลียบปลายหญ้าเลยนะ แบบลอยเป็นเส้นตรงเลียบปลายหญ้าเลยไม่ได้ว่า สูงต่ำสูงต่ำนะหรือว่า ลอยแบบระดับไม่คงที่ อันนี้มันจะลอยเลียบแบบเป็นเส้นตรงไปเลย จากอีกฝั่งหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่เราไม่ได้สังเกตว่า เจ้าแสงเนี่ย มันลอยมาจากที่ไหน มันจะลอยจาก ที่สูงลงมาเลียบปลายหญ้าหรือว่ามันจะขึ้นลอยขึ้นมาก็ไม่รู้ เพราะว่า เราบังเอิญเหลือบตาขึ้นไปเห็น มันอยู่สูงเหนือระดับปลายต้นหญ้าปล้องนั้นแล้ว แต่ว่ามันอยู่ตรงซีกทุ่งนา แต่ความสูงอ่ะมันจะสูงกว่า ปลายหญ้าปล้องที่เรามองเห็นได้ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันแสงอะไร เราก็ยืนดูอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เจ้าหมาของเรามันก็อยู่ในป่า ตรงต้นหญ้าปล้องนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็ มองพยายามสังเกตว่าเอ๊ะมันจะลอยไปที่ไหน ปรากฏว่ามันก็ลอยเลียบไปอีกฝั่งหนึ่งจากทางขวาของเรา แล้วก็ลอยเลียบไปต้นหญ้าไปถึง ทิวไผ่ที่เป็นเขตแดนอีกของ แบ่งครึ่งสวนอีกฝั่งหนึ่ง ที่ติดกับสวนของเขาเป็นฝั่งตะวันออกคือทางขวามือของเรา นึกออกไหม แล้ว เจ้าแสงนั้นอ่ะมันก็ลอยต่ำลงต่ำลง แล้วก็หายไปเลย เหมือนกับว่ามันลอยต่ำไปที่ทุ่งนาแล้วมันก็หายไปเลย แล้วเราก็มองไปจนมันลับตาจนมันหายไปเลยนะ มันต้องลงไปตรงทุ่งนานั่นแหละ เราก็คิดว่าเอ๊ะใครมาปล่อยโคมลอยแถวนี้ แต่ถ้าเป็นโคมลอยมันก็จะมีลักษณะแบบว่ามันจะมีเหมือนกระดาษหุ้มอยู่ใช่ไหม มันจะไม่เป็นแสงจ้าออกมาเหมือนแสงไฟ ประกายออกมาอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ อันนี้เหมือนดวงไฟเหมือนดวงไฟที่ว่าแสงสีส้มจ้ามาก เห็นชัดมากแต่ว่ามันอยู่ไกลไง มันก็เลยไม่เห็นว่ามันจะมีลักษณะยังไงนอกจากเป็นดวงไฟสีส้ม เปล่งประกายออกมาแล้วก็ ลอยเลียบไปทุ่งหญ้าไป เราก็ ยืนดูจนมันลอยต่ำลงต่ำลงแล้วก็หายไป ในทุ่งนานั้น เราก็นึกอยู่เอ๊ะมันคือแสงอะไร จะว่าโคมลอยมันก็ไม่น่าใช่เล่าให้ใครฟังอ่ะเขาก็ว่ามันไม่ใช่โคมลอยมั้ง ถ้าโคมลอยมันจะไม่เลียบ ไปแบบ ลอยเป็นเส้นตรงเลียบไปเสมอไปหญ้าอย่างนั้นใช่ไหมมันต้องลอยสูงแล้วก็ลอยต่ำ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 ลงมาเลย แต่นี่มันลอยเป็นเรียบเส้นตรงเลย เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่โคมลอยเหรอ แล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะมีอะไรหุ้มเลยนะ ถ้าเป็นโคมลอยมันจะเหมือนแบบเป็นแสงมัวๆ มีกระดาษหรือมีอะไรเหมือนมีอะไรหุ้มอยู่ มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นโคมลอยใช่ไหม แต่นี่มันเป็น แสงสีส้มแล้วประกายออกมาชัดแบบ เป็นแสงประกายออกมาเลย เหมือนไม่มีอะไรมาห่อหุ้มมันเลย แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็น ถ้าว่าเป็นกระสือก็ไม่ฟันธงนะ เพราะว่าเราไม่เห็น แบบมีหัวกับไส้เหมือนในหนังเนาะ ที่เคยดูในละครในหนังเรื่องกระสืออ่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นแสงอะไร แต่พอไปเล่าให้ใครฟังนะ เขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นกระสือ แต่เราไม่อยากเชื่อ เพราะเกิดมาเรายังไม่เคยเห็นเลย เพิ่งวันนั้นน่ะ แล้วต่อจากนั้นเราก็พยายามที่จะมองไปตรงนั้นอีกนะ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นอีกเลยตั้งแต่คืนนั้นมา เสียดายว่าเราไม่ได้พกโทรศัพท์ไปด้วยนะ แต่ถึงถ่ายมันก็คงจะเห็นแต่เป็นแสง อาจจะเป็นแสงเล็กๆมากกว่านะ เพราะว่า มันอยู่ไกลอ่ะ แล้วมันก็เห็นแค่แสง แล้วมันไม่เห็น รายละเอียดอย่างอื่น มันน่าจะเป็นแค่ดวงไฟแค่นั้นน่ะ ดวงไฟแล้วก็มีแสงสีส้มออกมา มันคงไม่เห็นอะไรมากมาย ถึงจะถ่ายได้ก็คงจะไม่เห็นหรอก คิดว่านะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันคือดวงไฟอะไร สีส้ม แล้วลูกใหญ่ก็ประมาณลูกฟุตบอล ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะว่า แต่ละคนเนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า หัวหน้าคนงานที่สวนหลังบ้านบอกว่า เจ้าเจอแล้ว แล้วพอเมื่อไม่นานมานี้ เห็นไหมที่มีข่าวออกไปว่า มีกระสืออยู่ที่ปราจีน เห็นไหม เราก็ไปออกรายการ แล้วหวนคิดถึงว่า ตอนช่วงนั้นอ่ะ มันคืออะไรกันแน่ ว่า กระสือมันมีจริงหรอ แล้ว ที่เราเจออ่ะ มันมองไม่เห็นชัดไง มันเห็นแค่เป็นดวงไฟเฉยๆ แต่หมู่บ้านที่เขาเจอที่ตามข่าวนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเรานะ ก็ถ้าเป็นทางลัดอ่ะ ก็ข้ามทุ่งไปทุ่งหนึ่งก็ถึงแล้วนะ ทำให้หวนคิดถึงว่า เอ๊ะ ที่เราเจออ่ะ มันจะใช่ อันเดียวกันหรือเปล่า เราก็คิดอยู่นะ เราก็คิดไปมั่ว เอ้ย ง่วงแล้วเด้อ เอาไว้คืนไหน นึกสนุกสนุกก็จะมาเล่าเรื่อง เด็ดๆให้ฟังอีกนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่สมัยเด็กๆจนมาถึงปูนนี้ก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเอาไว้ จะมาเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องนะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์จ้า